สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ มีข่าวของอูเหล่ยนะคะลีโอค่ะ ขึ้นฟีดแล้วนะคะ บน Sohu Entertainment ค่ะ ก็จั่วหัวมาเบาๆว่านะคะ ด้วยงบประมาณ 300 ล้านหยวนค่ะ อูเหล่ยนั้นเตรียมรับบทนำในละครเรื่องใหม่ หลังจากที่พักงานละครไป 4 ปีนะคะ เขาฝึกฝนร่างกายอย่างหนักเป็นเวลา 6 เดือนค่ะ เพื่อรับบทเทพเจ้าแห่งสงคราม แล้วก็น้ำหนักลดไป 7 กิโลกรัมนะคะบล็อกเกอร์ ID ที่เขียนข่าวนี้นะคะ ก็คือดวงชะตาของซูอินค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเนื้อข่าวเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ เขาบอกว่าอู่เหล่ยเนี่ยได้รับความนิยมอย่างกว้างขวาง จากผลงานละครดังมากมาย เขาก็ได้ร่วมแสดงนะคะ กับดิลบาด้วยนะคะ ในสตรีหานฉางเกอค่ะ แล้วก็ร่วมกับเจ้าลู่ซือในดาราจักรรักน้ำนำใจนะคะ แล้วก็คุณโจอี้ถงใน Love is Just Love นั่นเอง แล้วก็ร่วมกับเจ้าจินไม้ใน In the Snowstorm ด้วย ผลงานทั้งหมดนะคะ เหล่านี้ประสบความสำเร็จอย่างถล่มทลายค่ะ ถือว่าเป็น masterpiece ของคุณลีโอเลยนะคะทำให้เขาก็กลายเป็นขวัญใจสาวๆนะคะ เลื่อนตำแหน่งจากน้องชายแห่งชาติมาเป็นหลัวแห่งชาติไปเรียบร้อยสามีนะสามีแห่งชาติ <laughs> ในช่วงแบบ 2-3 ปีที่ผ่านมานะคะเขานั้นได้หันเหความสนใจไปสู่วงการภาพยนตร์ค่ะ หลังจากที่พักงานทางด้านของซีรีส์ไปนะคะ รวมสิริเวลาแล้วก็ 4 ปีด้วยกัน แหมสิริเวลาค่ะ <laughs> แอดหวานใส่เองเลยศัพท์นี้นะคะ อูเหล่ยนะคะ ก็พร้อมกลับมารับบทบาทละครย้อนยุคอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ โดยรับบทนำในละครศิลปะการต่อสู้นะคะ โปรเจกต์นี้เป็นระดับ S เพื่อนๆ ของทาง Tencent Video เจ้าภาพนะคะ กระบี่จงมามาแล้วค่ะ ซึ่งก็ดัดแปลงมาจากนะคะ นิยายแฟนตาซีชื่อดัง IP นี้นะคะ บอกเลยว่าดังโคตรๆเลยแล้วก็รางวัลมานะคะเต็มเลย แล้วก็ตอนนี้มีอนิเมะด้วยนะเพื่อนๆส่วนนิยายนั้นนะคะ ช่วงเริ่มต้นจะเป็นอะไรที่อันนี้แอดวานเสริมนิดนึงไม่มีในเนื้อข่าว <laughs> นิยายเป็นอะไรที่ในช่วงแรกจะอ่านไปแล้วพร้อมจะหลับได้ตลอดเวลานะคะ มันจะค่อยๆเริ่มอุ่นเครื่องขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆแอดวานก็เล่าอยู่นะเพื่อนๆแต่ว่าก็ยังไม่มีเขายังว่าเรียกยังไม่มีไฟที่จะไปเล่าต่อนะเพื่อนๆไปฟังกันได้ที่ช่องอนิเมะ by หวานชูก้านะคะ ไปฟังกันได้สำหรับเรื่องนี้เดี๋ยวจะไป รู้แล้วว่าน้องลีโออูนะคะ เล่นในเวอร์ชันซีรีส์ก็น่าจะมีกำลังใจเพิ่มมากขึ้นเดี๋ยวไปเล่าให้ฟังต่อนะคะ กลับมาที่เนื้อข่าวนะคะ ก็มีรายงานว่าละครเรื่องนี้จะใช้งบลงทุนสูงถึง 300 ล้านหยวนค่ะ เพื่อสร้างสรรค์ผลงานนะคะ แบบต้องใส่เอฟเฟกต์อันน่าทึ่ง เพราะว่ามันเป็นแนวแฟนตาซีนั่นเองค่ะ อูเหล่ยนะคะ เริ่มฝึกฝนอย่างหนักตั้งแต่ 6 เดือนที่แล้ว เพื่อที่จะมารับบทเป็นเฉินผิงอันนะคะ พระเอกที่เติบโตจากเด็กหนุ่มยากจน ยากจนมากเพื่อนๆค่ะ เล่านิยายทีไรนะคะ จะบอกว่าทำไมนะคะ พระเอกของฉันทำไมจนขนาดนี้นะ <laughs> ตอนเริ่มต้น แต่ว่าต่อไปต่อไปเดี๋ยวเขาก็เป็นปรมาจารย์นะคะ ด้านศิลปะการต่อสู้แล้วก็ด้านกระบี่ด้วยค่ะ แล้วก็ไม่เพียงแต่ตอนนี้เขาลดน้ำหนักไป 12 ปอนด์ก็คือ 7 กิโลกรัมนะคะ แต่ว่ายังมุ่งเน้นไปที่การฝึกฝนนะคะ การลำดาบใช้ทั้งไม้ไผ่แล้วก็ใช้ดาบจริงอะไรเนี่ยก็ลำไปเรื่อยๆ ฝึกฝนนะคะ ส่งผลให้ข้อมือนะคะ มีตุ่มพองเต็มไปหมดเลย โถตายแล้วเป็นห่วงน้องจังเลย <laughs> มีรอยด้านเพิ่มขึ้นนะคะ ด้วยเสน่ห์อันเยาว์วัยที่แฝงไว้ด้วยพรสวรรค์ด้านการแสดงอันเฉียบคมแล้วก็เปี่ยมไปด้วยเสน่ห์ค่ะ ทีมงานจึงขนานนามเขาว่าเป็นผู้ถูกเลือกที่แท้จริงนั่นเองนะคะ คือมันเข้ากันได้ดีกับนิยาย เพราะว่าตัวของเฉินผิงอันก็เป็นผู้ที่ถูกเลือกมาเช่นเดียวกันนั่นเองค่ะสำหรับเรื่องนี้นะคะก็บอกว่ามีการดัดแปลงมาจากนิยายแฟนตาซีออนไลน์นะคะ ชื่อเดียวกันผลงานของคุณเฟิงหัว จือจูโหนั่นเองค่ะ ก็นิยายต้นฉบับนะคะ มียอดขายกว่า 4 ล้านเล่มด้วยกัน แล้วก็หนังสือเสียงที่เป็นนิยายเสียงถูกแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ถูกซื้อถูกดาวน์โหลดไปกว่า 3.2 พันล้านครั้งนะคะเพื่อนๆทำให้เป็นผลงานที่ได้รับความนิยมอย่างสูงในปีที่แล้วก็เป็นอนิเมะเนาะผลงานต้นฉบับยังถูกนำไปสร้างเป็นอนิเมะ on air ทาง Tencent นะคะหลอดเรตติ้งไม่ใช่หลอดติ้ง <laughs> เรตติ้งนะคะสูงถึง 8.8 นะคะแล้วก็บนโต๊ะป่านเองก็เรียกได้ว่ากระฉูดค่ะเพื่อนๆก็คาดว่าซีซั่น2ของอนิเมะน่าจะมาในเร็วๆนี้นะคะ ในตอนนี้นะคะเวอร์ชันละครก็เลยต้องมานั่นเองเพราะว่าไหนๆเนาะ Tencent Video ก็อยู่แบบได้ลิขสิทธิ์มาอยู่ที่นั่นแล้วนะคะ แล้วก็มีการประกาศอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 27 ตุลาคมที่ผ่านมานี่เองนะคะ ว่ามีอู๋เหลยเป็นพระเอกนะคะ แต่จริงๆแล้วได้ยินข่าวลือมานะ เป็นปีแล้วเพื่อนๆ เอาจริง <laughs> บอกแล้วข่าวลือในวงการบันเทิงจีนเนี่ยมันเชื่อได้ประมาณ 70-80% กันเลยนะคะ โดยที่ซีซั่นที่ 1 จะชื่อว่ากรงนกค่ะแน่นอนมันต้องอยู่ในกรงๆก่อน ชีวิตของพระเอกก็เหมือนกันนะคะ ตอนเริ่มแรกๆ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมพ่อแม่ก็หายไปไม่มีอะไรเงี้ยค่ะแล้วชีวิตทำไมจนนะคะ ก็เหมือนกับอยู่ในติดอยู่ในกรงนั่นเองค่ะ เรื่องนี้มีหลายซีซั่นแน่นอนเพื่อนๆค่ะแบบนั้นอะเพราะว่าซีรีส์มันคือยังไงอะถ้าเล่นตามไฮไลท์ของนิยายต้นฉบับเนาะก็เบาๆนะคะเกือบ 50 เล่มด้วยกัน <laughs> ที่จีนก็เกือบ 50 เล่มอยู่แล้วเนาะที่ไทยกี่เล่มเอ่ยเรื่องนี้มีแปลเป็นไทยเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คาดว่าจะเปิดกล้องนะคะถ่ายทำกันประมาณเดือนนี้แหละค่ะพฤศจิกายนนะคะ ซึ่งก็ได้รับความสนใจเป็นอย่างมากเลยนะคะ เพื่อการสร้างฉากที่สมจริงค่ะทีมงานได้สร้างแบบจำลองกำแพงเมืองนะคะ ซึ่งแน่นอนมันต้องเป็นกำแพงพลังฉีกระบี่อ่ะเพื่อนๆม่านพลังนะคะกระบี่ขึ้นเป็นพิเศษ อู๋เหลยก็ทุ่มเทอย่างหนักในการสร้างสรรค์ตัวละครเฉินผิงอันนะคะ โดยที่แบบทั้งยิมทั้งอะไรเนาะเรียกได้ว่าล่วงหน้ามาแล้ว 6 เดือนทำให้ค่าไขมันในร่างกายเนี่ยต่ำกว่า 10% ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แผลผุพองรอยด่าง หนังด้านที่มือก็เต็มไปเลย ซึ่งทำให้เขาเหมาะสมกับบทนี้อย่างสมบูรณ์แบบเลยนะคะ ในด้านรูปลักษณ์แล้วก็ทักษะค่ะ ยิ่งไปกว่านั้นนะคะ บทบาทของแม่ทัพเนาะหลิงปู้อีในดาราจักรรักน้ำใจนั้นก็เรียกได้ว่าทำให้เขามีเสน่ห์ทั้งแบบเด็กหนุ่มแล้วก็แบบผู้ใหญ่ที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมาอย่างโชคโชนนะคะ ส่วนการแสดงที่สุขุมของเขาก็ยิ่งเพิ่มมิติให้กับตัวละครเฉินผิงอันเป็นอย่างมากค่ะ เมื่อวันที่ 27 ตุลาคมที่ผ่านมานั้นประกาศแต่ชื่อพระเอกอย่างเป็นทางการแล้วก็ชื่อผู้กำกับนะเพื่อนๆแต่ยังไม่มีการประกาศชื่อนักแสดงนางเอกอย่างเป็นทางการค่ะ ก็ชีวิตของเฉินผิงอันเนี่ยในนิยายก็จะมีผู้หญิงอยู่ 3 คนนะคะที่แบบมีความเกี่ยวข้องแต่ว่าเป็นตัวละครที่แบบถึงแม้ว่านิยายจะมีแบบเกือบ 50 เล่มก็ตาม แต่ว่าพระเอกรักคนเดียว แล้วก็แบบเป็นสามีภรรยาแค่คนเดียวเท่านั้นนะคะ <laughs> แค่คนเดียวเท่านั้น เพราะฉะนั้นเพื่อนๆที่แบบกลัวว่าพระเอกจะมีในนิยายต้นฉบับจะมีเมียหลายคนไม่ต้องกังวลนะคะ เฉินผิงอันเป็นผู้ชายแบบโอ้โหค่ะรักเดียวใจเดียวตลอดเลย ก็มีข่าวลือแน่นๆนะคะว่าทางด้านของหลี่ว่านต้านะคะ ซึ่งเป็นนักแสดงหญิงลูกครึ่งจีนเยอรมันนะคะ หน้าตาสวยงามมากค่ะ ก็เป็นผู้ที่เหมือนกับอนิเมะนะคะ เหมือนแบบเป็นตัวนางเอกในอนิเมะนั่นเอง <laughs> มารับบทนี้นะคะเพื่อนๆ เธอสวยมากเลยนะแอดวานก็คิดว่าเธอน่าจะทำได้นะคะ แล้วก็มีนางรองด้วยนางรองน่าจะเป็นคุณหยางซีจือนะคะ ก็รู้จักกันในละครหลายเรื่องเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ยังมีคุณเหนียนอู่เดี๋ยวนะไม่ใช่เหนียนอู่ซวงเป็นชื่อละคร เดี๋ยวยังมีอีกคนหนึ่งนะคะ มีคุณหลี่เมิ่งนี่ไงจำได้แล้วนะคะ หลี่เมิ่งมา หลี่เมิ่งก็ต้องมาเป็นตัวละครหญิงเทาๆหน่อยนั่นเองค่ะเอาละค่ะ แล้วก็จะมีนักแสดงจากฝั่งไต้หวันนะคะ เจ้าของรางวัล Golden Horse Award เนาะคือคุณจางเฉินนะคะ จะมาเล่นเป็นอาจารย์ของเฉินผิงอัน เป็นอาจารย์ของพระเอกของพวกเราค่ะ ซึ่งก็ทำให้เรื่องนี้โอ้โห ทุกคนต่างก็ตั้งหน้าตั้งตารอชมเลยนะคะ จริงๆอันหวานก็ไม่อยากจะมาพูดเยอะสำหรับเรื่องนี้ เคยอกหักดังเป๊าะนะคะ จากเรื่องไอ้นั่นมาแล้วเพื่อนๆจำได้ไหมมันมีเรื่องหนึ่ง <laughs> โอ้โหเวอร์ชันอนิเมะนะเราต้องเทิดทูนเลยนะคะ เพราะว่ามาเจอเวอร์ชันละครแล้วโอ้โหค่ะ ไม่ไหวจริงๆนะคะ แล้วเรื่องนั้นเนาะเรื่องนั้นก็เป็นอู๋เหลยเช่นเดียวกันนะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามโชคดีที่น้องเขาก็เล่นแค่ซีซั่นเดียวนะคะ น้องเขาคงไหวตัวทันก่อนไม่เอาไม่เอาน้อง อย่าเล่นแบบนี้นะคะ คือไอ้บทละครมันเปลี่ยนไปจากในไอ้ส่วนของนิยายต้นฉบับเยอะไง มันกลายเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะ แล้วมันทำให้เสียรสชาติ เสียแบบสุนทรียสาร ก็เก็บไว้นะคะ บูชาเป็นนิยายต่อไป แล้วก็เป็นอนิเมะต่อไปดีที่สุด <laughs> สร้างเมื่อพร้อมนะ บอกจริงนะคะ เวอร์ชันซีรีส์ต้องสร้างเมื่อพร้อม ตอนนี้ก็แบบตื่นเต้นมากที่จะได้ดูนะคะ กระบี่จงมาในเวอร์ชันซีรีส์นะคะเอาละค่ะ นี่ก็เป็นทั้งหมดนะคะของ episode นี้มีความสุขกันมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ